สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดูปลานะครับ ปลานิลนะครับ บ่อพันไร่นะครับ ดูนะครับ ปลาตายแล้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นปลานิลนะครับ ขนาดตัวประมาณกิโลครึ่งถึงสองกิโลนะครับ ตัวนี้นะครับประมาณตัวที่ยี่สิบแล้วนะครับ ที่ผมเจอ นี่ผมมาถึงนะครับ พอเริ่มได้ตกปลานะครับ ก็มาเจอปลานิลแบบนี้นะครับ ตัวสองกิโลบ้างสามกิโลบ้างนะครับ เกือบยี่สิบตัวแล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่บ่อพันไร่นะครับ จังหวัดตรังนะครับ ช่วงนี้ฝนตกเยอะนะครับฝนตกทุกวันนะครับ คาดการณ์ว่าคิดว่าปลาน่าจะนกน้ำนะครับ ตายรอบบ่อเลยนะครับประมาณยี่สิบตัวแล้วนะครับ ส่วนปลาชะโดนะครับ ปลาคลอกนะครับช่วงนี้ หลายคลอกอยู่นะครับผมเจอสองสามคลอกแล้วนะครับ ก็ ดุพอดุพอสมควรนะครับ ใครสนใจที่จะมานะครับก็ ดูได้นะครับ อันนี้บ่อพันไร่นะครับ หรือว่าฝายแก้มลิงนะครับฝายน้ำล้นแก้มลิงนะครับ อยู่ หลัง ขนส่งนะครับ ก่อนถึง วิทยาลัยสารพัดช่างนะครับของตรังนะครับ บ่อจะอยู่ หลังเลยนะครับอยู่ด้านหลังเลยนะครับเป็นแก้มลิงนะครับ บ่อประมาณสองสามพันไร่นะครับ ก็ ปลาถือว่าเยอะนะครับ ปลาสวายนี่ตัวหนึ่งประมาณ แปดเก้ากิโลนะครับ บางทีเรานั่งนั่งอยู่นะครับจะเห็นมันขึ้นเลยนะครับ ปลากรายก็โตอยู่นะครับ ส่วนปลาชะโดนี่เยอะนะครับ วันนี้ผมมาเจอสามสี่คลอกแล้วนะครับที่พาลูกอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาตกนะครับเพราะว่าก็คิดว่าเป็นบ่อใหม่นะครับ บ่อนี้เป็นบ่อหลายปีแล้วนะครับ ดูนะครับ ต้องมาดูด้วยตัวเองนะครับเดี๋ยวผม ไปไล่ตกปลาช่อนปลาช่อนก่อนนะครับ วันนี้นะครับเรามาตีปลาจิบนะครับ ปลาช่อนนะครับจะจิบน้ำในช่องว่างของสาหร่ายนะครับ พอขึ้นจิบปั๊บนะครับเราก็จะตีก้ามไปแล้วก็ลากผ่านมานะครับ อันนี้นะครับคือการตีจิบปลาช่อนนะครับ ถ้าเกิดอากาศดีๆนะครับก็จะกินดีมากนะครับ แต่วันนี้ไม่กินนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เพราะเหตุอันใดนะครับ ปลาก็ไม่ไม่ขึ้นจิบนะครับ น่าจะเกิดจากปลาปลาชะโดนะครับ พาลูกเข้ามานะครับ ทำให้ปลาช่อนไม่กล้าที่จะขึ้นน้ำนะครับ ปลาชะโดเยอะมากนะครับ ใครสนใจที่จะมาตกชะโดนะครับ อ่าก็สามารถมาตกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะรออีกสักแป๊บนะครับ ไล่แล้วนะครับ ไล่มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจำดูนะครับ เราต้องสังเกตดีๆนะครับ กัดแล้วนะครับ ไม่โดนนะครับ นี่คือปลาช่อนจิบน้ำนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ ระหว่างตีไปนะครับเราก็ดูไปเรื่อยนะครับว่าปลาจิบตรงไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับปลาที่ขึ้นจิบน้ำในสาหร่ายนะครับ จะกัดเกือบทุกตัวนะครับ แต่วันนี้ปลาชะโดพาลูกเข้ามานะครับ ทำให้ปลาช่อนกลัวนะครับ ไม่ได้มาหลายวันนะครับ ช่วงนี้ฝนตกไม่ได้ออกหมาย กัดแล้วนะครับ หลุดไปแล้วนะครับ ขารอกหักนะครับ ดูนะครับ กัดไปแล้วนะครับ ขารอกหักเลยนะครับ เรียบร้อย ปลาก็หลุดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนกันเบ็ดก่อนนะครับ ดูนะครับ คอกปลาชะโดนะครับ คอกปลาชะโดปลาลูกเข้ามานะครับ พอจะมองเห็นไหมครับ ดูนะครับ เยอะนะครับ เยอะมาก สองสามคอกนะครับที่ผมเจอนะครับแต่ว่าผมไม่ตกนะครับ ปลาปลาลูกนี่ผมไม่ตกนะครับ อาจจะตกเล่นๆแล้วก็ปล่อย แต่ว่าผมสงสารกันเบ็ดนะครับก็เลยไม่ตกนะครับจะตกปลาช่อน ดูนะครับเยอะนะครับ นี่บ่อพันไร่นะครับ